บัดนี้นะ เพิ่นว่าคนเฮานี้เกิดมาต้องมีแม่ โยมเอ๋ย คันบ่มีแม่แท้ สังสิได้เกิดมานะ คุณแม่มีล้นฟ้าหนักลื่นนอภูผา บ่ต่อยังมา คันสังสาเทียมได้ ไผผู้ลืมคุณแก้ว มารดาผู้เป็นแม่ ตกนรกเที่ยงแท้ คราวหน้าว่าแน่นอนนะ ได้รับความนอเดือดร้อนฮ้อนหิงบ่มีหาย ตกอบายอเวจี แม่นบ่มียามแล้ว มารดาแก้วมีคุณอนันต์เอก บ่อาจนับขันอันถ้วน คุณแก้วดอกแม่คิงนะ โอ้ย แม่นเสียเอาแผ่นฟ้า เป็นกระดาษฮองเขียน เอา โอ้ เขาเป็นปากกา ขีดเขียนพระคุณเจ้า เอาหน้าที่ทานน้ำสมุทโธกว้างใหญ่ มาเป็นมือขีดแต้มพระคุณเจ้ากะบ่พอนะ คุณแม่หลายกะดอ คุณของพ่อกะคือกันเด้อ อนันตังอสงไขย นับบ่ไหวพระคุณท่าน หาประมาณบ่มีได้ แนวใดๆ บ่มีทอ ขอให้พวกลูกเต้าประคองไว้อย่าลบคุณนะ ตั้งแต่มื้อเกิดพ้น คุณแม่ดูแลคอยถนอมบุตตา อยู่สู่วันแลงเช้านะ คุณแม่คง